ก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ตอนแรกอ่ะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกเนอะ
แต่พอมาถึงตอนเนี้ยโคตรชัดเลยเนอะ
อืมถึงแม้ว่าวันนี้ก้าวไกลอ่ะอาจจะหลุดประธานสภานายกรัฐมนตรีการร่วมรัฐบาล
หรืออาจจะไปถึงขั้นยุบพรรคเลยก็ตาม
แต่มันก็ทำให้เราอ่ะเห็นถึงความหมายของประชาธิปไตยแบบไทยๆนะ
ที่ไม่มีประเทศประชาธิปไตยไหนเขาทำกันน่ะ
เออมันน่าภูมิใจจริงๆ
Thailand only
การจัดตั้งรัฐบาลปีหกหกเนี่ยเหมือนเป็นการกระชากหน้ากาก
ลากไส้
กลุ่มคนกลุ่มองค์กร
ที่เอาประชาธิปไตยและประชาชนมาบังหน้า
โดยบิดเบือนหลักการทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจเดิมที่เคยมี
ตั้งแต่กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ
กลุ่มทุนใหญ่สส สวพรรคการเมือง
อะไรที่ไม่คิดว่าจะเห็นก็ได้เห็น
อืมไม่น่าเชื่อเลยนะมีคนชอบพูดว่าก้าวไกลเนี่ยสุดโต่งและดูที่ทำกันอยู่ดิอย่างเรื่องหุ้นสื่อเนี่ยสสที่อยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยรอดหมดเลยนะ
อืม
แต่พอเป็นฝั่งตรงข้ามเนี่ยร่วงหมดเอออย่างเงี้ยมันไม่สุดโต่งเหรอ
กรณีซื้อเสียงเลือกตั้งทุกคนรู้ว่ามีการซื้อเสียงหลักฐานก็มีเป็นอย่างเงี้ยมาหลายสิบปีแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยไม่สุดโต่งเหรอ
แล้วเสียงจากสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยที่ส่วนใหญ่อะมาจากการแต่งตั้งของคสช.อะมีอำนาจมากกว่าเสียงจากประชาชนยี่สิบกว่าล้านคนอะอย่างเงี้ยมันไม่สุดโต่งเหรอ
มีคนบอกให้พรรคอันดับหนึ่งเสียสละเสียสละพ่องง
เออใช้ตรรกะไหนเนี่ย
แล้วพูดประมาณว่าก้าวไกลอ่ะคือตัวปัญหาที่ทำให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แต่ถ้าไม่มีมาตราสองเจ็ดสองที่ให้อำนาจสวโหวตนายกได้เนี่ยป่านนี้เราจัดตั้งรัฐบาลได้นานแล้วนะ
ใช่อย่าหลงประเด็นนะทุกคน
อย่างเงี้ยไม่สุดโต่งหรอ
การซื้องูเห่าการแจกกล้วยเนี่ยพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาอย่างเงี้ยไม่สุดโต่งเหรอ
ประเทศกูมีจริงๆ
ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก้าวไกลพรรคอันดับหนึ่งที่ชนะการเลือกตั้งจะต้องกลายไปเป็นฝ่ายค้านหรือโดนยุบพรรคไปก็ตามเนี่ยแต่ตราบใดที่อุดมการณ์ยังคงทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนอยู่ประชาชนน่ะก็ยังจะยืนเคียงข้างพวกคุณ
รอรัฐบาลก้าวไกลเข้าไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่บิดเบี้ยวของประเทศนี้เพื่อพิสูจน์ว่าสามร้อยนโยบายเนี่ยมันทำได้จริงหรือแค่ขายฝันเผื่อว่าประเทศไทยจะกลายไปเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ในสักวันหนึ่ง
กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆไม่ใช่แค่ตาสว่างนะ
แต่ตาเหลือกกันเลยทีเดียว
แล้วเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะ